สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสอบมิวหน่อยอีสานบ้านนาจ้ะมื้อนี้มิวหน่อยพามายามหมุงกุ้งจ้ะ มือวานมิวหน่อยมาใส่ไว้ตอนค่ำๆเนาะ
แม่นครับ
ก็เป็นลำโดม ลำโดมลำเก่าแล้วจ้ะแต่ว่า
ย้ายบ่อนใส่ใหม่
แต่ว่าใหญ่บอนเนาะ
ครับ
เอาใส่ขึ้นมาเทิงๆจ้ะแถวนี้ก็สิมีโขดหินเป็นพระลานหินจ้ะมื้อนี้มาพบกันในวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกป่ะไปหลุมกับมิวหน่อยจ้ะ ว่ามื้อนี้ มิวหน่อยสิมานบ่เฮาเปลี่ยนหมองสิมานคือหมองเก่าบ่เนาะไปยามกันเลยจ้ะ โขดหินงามแห้งจ้ะ ลองมาใส่เบิ่งเนาะ หมองขึ้นมา เดี๋ยวไปเบิ่งหลังแหลกกันจ้ะ อ่ะขึ้นมาเบิ่งที่คือบ่ มีบ่ โอ้
มีอยู่
ถือกี่ตัวน่ะ ถือกี่จ้ะพี่น้อง อ้าวอุ้ยเหยื่อเฮาเอา อันนี้มัดก็ยังเหลือคือเก่าเนาะ
หลายอยู่
ใส่เลย บรรยากาศจ้ะพี่น้องยามเช้าๆ แดดกำลัง ส่อง โอ้ยสมุนมือนี้สมุนมานำตัวหนึ่ง พุ่น ลอยหนาวอยู่พี่น้อง <laughs> เบกกี้ มาลูกมา อ่ะมาเบิ่งกุ้งกันเลยจ้ะ จะมีกุ้งกามใหญ่บ่น้อแมว <laughs> หลังแหลก โอ้ยมีอยู่นี่ดิกุ้งกามใหญ่ตัวหนึ่ง โอ้ย ลอยมาไก่
หรือว่ากุ้ง ลางคนก็เอิ้นว่ากุ้งหินครับ
แม่นจ้ะ <laughs> กำลังในตัวนึงกุ้งใหญ่ ไปเบิ่งหลังต่อไปกันเลยจ้ะ ไป หลังที่สอง หมุงมีแปดหลังจ้ะพี่น้อง
หลังที่สองเป็นก็คือ เงียบเงียบ
มิดบ่
โอ้ มีอยู่
ปุ้ยกุ้งจ้ะพี่น้องปาดพุ่นนะพี่น้อง
มัน
หมานอยู่ตัวนี้กุ้งใหญ่ก็มีเนาะ
กุ้งนี่เลยพี่น้องกุ้ง
<laughs> อ่ามาใส่ มาก็ได้
สมุนกับ สมุนกับกวนครับนางส่วนหน้าส่วนหลังเลยครับ
อืมถือแน่อยู่ตัวนี้หลังนี่ ปุ่งกลางก็มีหลายอยู่ตัว <laughs> แต่ว่าตัวบ่ค่อยใหญ่เนาะ
อืม
ห่างมดแดงก็มี อยู่ในแถวนี้แต่ว่าหาสูงเนาะ <laughs>
สูงแฮงครับพี่น้อง มือสาวคือสิได้ต่อแล้วแต่มันสิแยน
เอ้ย งามงามงามว่ามันขาดอีกบ่
ขาด ขาด
ป้านนั้น ป้านนั้นซ่อมมุ้ง มามาใส่ หลังที่สอง อุ้ย งามแห่งจ้ะพี่น้องเมืองไกลๆนะ เอาซิดออกดีๆเอาออกให้เบิดพี่อยู่พี่แซวอยู่พี่ จ้ะ หากินแบบง่ายๆเลยพี่น้อง เอาไปขัวน่าแสบนิดหน่อยว่ะ ก่อยก็แสบอยู่ บ่ห้อยเอาปล่อยเนาะ หลังที่สองแต่ว่าบ่ถือกระปูเนาะ อยู่นี่
ปูบ่ค่อยมีครับตัวนี้มันเป็นหินหลายครับพี่น้องแต่ว่าถ้าไปใส่มัน
แมน เป็นหาด
เป็นดินทรายเนาะ
แมนปะ สองสามหลังเนาะ
คือหา หาที่
บ่อยู่ที่เฮาบ่ทันได้ยามนะสามหลัง
ที่นี่
อยู่ดี <laughs> ใส่น้ำตื้นๆนะคือบ่ โอ้ย มาใส่
ปลามัน
ปลาเข้าบ่ เบิ่งคือบ่คือมิด <laughs> แต่ว่าถ้าถือเฮาก็แนมบ่เห็นดอกเนาะเพราะว่าโตใสจ้ะพี่น้อง เบิ่ง หลังนี่ คืออยู่บ่มีอยู่บ่
นี่อยู่
ถือปลาพร้อม
หาปลา
<laughs> แต่ว่าคือหลังที่สองเนาะหลังที่สองถือคัก
อืม
เพราะว่าหลังที่สองใส่ไว้นำ ไต่หินจ้ะพี่น้อง อืม
บ่ปานใด
นี่ก็มันน่ะล่ะ
เหยื่อหมด
ตัวนี้เยอะเบิด
ก็จะมีหลังใดหลังบ่ได้ครับ
เนาะหลังนะเฮายังใส่เฮายังใส่หมองน้ำไหลเลยเด้อจ้ะพี่น้อง
สมุนไพรไรแม่งเลยพี่น้องเด้อม่วนแรง
<laughs> โอ้ย อะไกลๆพี่น้อง อ่าปลากระถือปลาซิวปลาขาว บ่คืออยู่เทิงภูจ้ะเทิงภูนี่สิมีเป็นปลาซิวเขาเนาะ
อืม
ปลาซิวเขาปลาขาว อยู่แถวนี้ก็อาจสิมีแต่ว่าเพิ่นน่ะสิอยู่วังลึกเนาะ ตามที่เรามาใส่ก็บ่ทันเห็น
มื้อนั้นเราก็ได้อยู่เนาะ
แม่น
บ่ได้ลองเอาโครงไก่มาใส่
ไป เอาอันเหยื่อใส่แน่น อู้น้ำใสดี <coughs> น้ำใสดีแฮงจ้ะพี่น้อง แบกกี้เอ้ยมาเด้อ โอ้ย โอ้ยโอ้ย เป็นไงหลังนี้
มองบ่เห็น
<laughs> ใส่ไว้ในอัน โอ้ย มาสิไปอันของหมูอีกเด้นี่ ใส่น้ำบ่ลึกจ้ะพี่น้อง เอ้าพับล่ะ <laughs> ถือว่า ปลามันนะ
นี่
ป้าผุนเอาไปใส่ผุนมองฟังเอาไปขึ้นมองฟัง
กระปู
<laughs> ไปยังเอา
ตัวใหญ่ อยู่หลังหนึ่งอยู่นี่
โอ้อยู่นี่คือเลิกแท้ โอ้แบกกี้ เฮ็ดอีหยังอะจังซั่น มามาใส่ไปเรื่อยๆคือจังสองนี่หลังหนึ่งหลังหนึ่งเนาะ
อืมอยู่นี่สามหลัง
นี่สามหลังปลาคอกังมัน
อืม
<laughs> ปลาคอกังก็สิได้ปล่อยล่ะเพราะว่าบ่หลายโตอุ้ยถึงแน่อยู่ตัวใส่น้ำใบใหม่ บ่แม่นรุดสะ ใส่เลยจ้ะ เอ้ยหมานอยู่ หลังละเล็กละน้อย ไปขัวให้ลูกชายหน่อยจ้ะ ปลากังปล่อยมันซะ ตัวเดียวหนึ่ง ปล่อยไป
นี่นะไปไปแล้ว
<laughs> เบิ่งอีกหลังจ้ะ หลังนี้ใส่ติดกับที่เป็นหากใหม่เนาะ
แม่น
ที่เขาบ่ มีหน่อยก็คือว่าสิเขาบ่ทุหลังอยู่ดอกแต่ว่าหั้นสิหลัง
เออ
หน่อยหลังหลาย <laughs> บ่หนาวมานี่สองมื้อแล้วเนาะ
อืม
บรรยากาศร้อนๆจ้ะ ถือบ่ มีปลาพอ
ปลา
กุ้งถือกอยู่บ่
บ่ได้เอาขึ้นมาเลย
<laughs> มา
กุ้งก็มี
กุ้งก็มี ฝุ่นจับบ่ เฮามาใส่รอบหน้าเฮาต้องใส่น้ำน้ำหินเนาะ
อืม นี่ ยังไงนี่
อิหยังล่ะ
ปูบ่ บ่บ่แม่น
ปลาโลด
บ่แม่น
โอ้ปลาโลดหรือปลาหลาดวะ ปลาโลดจ้ะพี่น้องโอ้ยปลาหลาด คือปลาอิหยังวะปลาหลาดนี่แหละเนาะ <laughs> เพราะว่าปลาหลาดเพิ่นสิหลายๆพอดีไปปิ้งถือสองตัวบ่หรือตัวนึง
บ่รู้ บ่รู้เลยตัวนี้ ตัวนี้
<laughs>
เอ้าอันนี้บ่ค่อยปานใด
หลังนี้บ่ค่อยถือเนาะ
อืม
มันเป็นปลา พอถือกะเอาสะสมไปอีก เดี๋ยวหน่อยก็เป็นหวัดพี่น้อง เอ้าเหยื่อเบิดเลย หูใหญ่บ่ โอ้ปลาน้ำบ่ลงเนาะติดปาก โอ้ยปลาอันนี้บ่เอาดอก ปล่อยเพิ่น
ไปเดิดบ่
แม่ ปล่อยนะเอาตั้งแต่กุ้งกับปลาไอ้นี่ หม้องนี้ตอนตอนน้ำหลายๆเพิ่นก็คือสิ เขาเอิ้นเฮ็ดหยังเกาะ
บางคนเขาก็เอิ้นลี
เฮ็ดลีเฮ็ดลีใส่ปลาเนาะ เพิ่นก็
แต่ที่เอิ้นบ่
ใส่แล้วน่ะ อยู่หน่วยว่า
มีทั้งลีทั้งจิตทั้งใจนะครับ
<laughs>
เอิ้นบ่คือกันเดะ
ฮะหลังนี้เฮา <laughs> ใบใหม่เขา ไปหม้องน้ำไหล ดึงค่อยๆได้หาติดอันกับหางมันปู้ยใบไหมมาคักแท้ ถือกปะกุ้ง <laughs> สั้นใหม่ๆออกติล่ะ ปลาบ่นะ
มีตัวเดียวพี่น้อง
<laughs> กุ้งตัวดึง
อืม
ห่วย บ่คือตัวนี่ใส่น้ำหินเนาะแต่สิคือ
อืม
บ่ถือแมงดาเนี่ยวะ กุ้งใหญ่บ่
แม่นตัวเดียว
คือจังกุ้งใหญ่
อืม
จับให้พี่น้องเบิ่งแหน่
ก็ปลาตัวหนึ่งพี่น้อง <laughs> ตัวนี้ได้ซ้ำ
โอ้ยกุ้งใหญ่จ้ะ
<laughs> เขาบอลเก่าละ
มา ใส่มือเลย
รถกามรถแต่อันนั้น
<laughs> พูดจ้ะ กุ้ง ตัวงามด้วยพี่น้อง กุ้งน้ำโดม ไปเบิ่ง อีกสองหลังสุดท้ายจ้ะ โอ้ย ที่คือบ่มิวหน่อยนี่แหละเป็นคนใส่ <laughs> บ่ถือกบ่
คืออยู่
คือมิดแต่ เอ้าถือกอยู่
บ่บ่มีได้อยู่
ยังว่าใส่ไว้น้ำหินยังว่า
หม่งก็พังเขาต่อครับนะ
ถือกี่ตัว <laughs> หมุงพังแล้วจะมามิวน้อยใส่หมองอันนี้ไก่
งั้นที่เอาออกก่อนพี่น้อง
<laughs> โอ้ยเนาะจะแม่น
ห่วย
งัดอันนั้นขึ้นด้วยนะอันขาวๆนะ มองน้ำรถมองน้ำยังไรก็มีจ้ะพี่น้องนี่ เป็นหมองคือกัน พูดอันนึงอยู่พูด พี่หน่อยใส่ไปป่ะ โอ้ยถืออยู่เด้อ
ยาหมด
เหียจนเบิด กุ้งใหญ่ถืออยู่ป่ะเออ ยังหลุด มันเป็นขาดบ่ มามาฝากเปิดใส่
มาขายดอกกุ้งตัวน้อยพี่น้อง
<laughs> ขาดบักใหญ่หนึ่งพี่
เราก็ขาดทั้งลุม
โอ้ยพี่น้องพุ่นน่ะ กระปู
แม่นออกนำมานี่บ่จัก
กระปูติละนี่ กระปูกัด
เมื่อวานนี่ก็ซ่อมอยู่เนาะ
ไข่ตัว บ่ออกเบิดยังเหลืออยู่ <laughs> ปานนั้นสมสมมาอย่างดีเนาะ
แม่น เมื่อวานผมซ่อมอย่างดี
อ้าว ก็ถือว่ายังเหลืออยู่ดอก โอ้ยออกแซวเลย หลังสุดท้ายจ้ะบัดนี้หลังที่แปด พูนน่ะใส่ไว้นะ หางใหม่พุ่น
อืม มีคนมาได้เนี่ย ฟาดเห็นที่ไหน
ไม่ตีไม่หน่อยนั่นล่ะ โอ้ยบ่ต้องลงไปมีหน่อยสิถ่ายอยู่นี่ เพิ่นไปเอาขึ้นมา เอ้า บ่ลอยยังนี่ลอยไปหาขับแต่ใบไผ่ <laughs> เป็นไดหลังสุดท้าย บ่มีเลย
ให้น้ำเลิกโพด
ใส่น้ำลึกบ่แม่นดอก มาบ่ได้ใส่น้ำหินเนาะ <laughs> บ่มีอีหลีนี่วะ โอ้ยพุ่นลอยมาแล้วพี่น้องเอ้ย มีตัว ประมาณ เกือบสิบตัว <laughs> ถือเป็นป่า ปลาก็บ่เอาดอกปล่อย เอ้าลอยวนไปวนมาอยู่วะนี่ ไปทางไหนเนาะแบกเอ้ยแบก เทใส่เลย ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกเนาะ นี่ก็เป็นผลงานที่มีหน่อยมาใส่หมุงกุ้งมื้อนี้จ้ะพี่น้องหมานอยู่เนาะกุ้งก็มีแต่โตงามๆอยู่จ้ะ ว่านะ พอได้ก้อยคือเก่าจ้ะบ่เคยผิดหวัง ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อย หลายๆในเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้มิวหน่อยก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ละจ้ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ